หลายหลาย ใส่จักหน่อยข้าวปุ้นนำ ตำส้มตำ ส้มตำรสเด็ด ที่ร้านแม่ยายยูนอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี ตำเอียงก็แล้วก็เอิ้นตำซั่วเล็บมือนางพี่น้อง ตำซั่ว เล็บมือนาง พะนะ เอาละมั้งอย่าใส่หลาย <laughs> มันสิกิน
จะได้มันหลงไป
มันสิกินบ่หมด
ต้องกินให้มาเหมาะต้องกินให้มาเหมาะ
ใส่ปลาร้านัวๆนี่คือร้านส้มตำมีตำกล้วยน้ำด้วยพี่น้อง มีแคบหมู ทอดปลา นี่เล็บมือนางลงไปแล้ว
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้านัวๆพี่น้อง ใส่ตอนน้ำ
ขอบขอบกระปุก
อู้เป็นตาแซ่บขนาด ครบบางใหญ่เลย เป็นตาหน้าอร่อย โอ้ นัวไหม
ยังไม่นัวมันอ่อนอยู่จะกินหมด ว่าไงสหาย
ตำมันมุน จังได๋ก็บ่มุน
แก้ว แก้วแก้วไปใส่เบิด
อยากอยู่ของปีหยังสิเป็นหายแห้ง
นี่เขาเรียกตำถาด
โอ้โห สมุนมาบินหลายแท้
อืม
ใช่ไหมใช่ไหม นี่คือเล็บตำเล็บมือนาง ยั่วๆแต่แสบแต่แสบ อืม ยอดยอด แซ่บๆ โอ้โห